เต้นเยอะแล้วนะแต่ยกนี้ต้องทํานะเอายก3าเริ่มน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับในยกนี้ครับพร้อมรบกับฟ้ามีชัยภาคที่2ครับปักหลักเลยนะครับพร้อมรบฟ้ามีชัยก็ไม่ถอยอยู่แล้วครับเพราะว่าหน้าบ้านแขวนป้ายว่ารับจ้างตีข่าวอยู่แล้วครับเดินไม่หยุดอยู่แล้วครับเริ่มจะเบียดตามสไตล์แล้วนะครับมีแข้งนําไปก่อนครับทางด้านของฟ้ามีชัยออกแข้งแล้วก็พยายามจะปล้ำในแต่พร้อมรบเนี่ยโอ้โหวันนี้ดูมาก็มั่นใจเหมือนกันนะครับ คอยดักออกแข้งแล้วก็มัดสลับมีลูกแทงสวยๆด้วยไม่ยอมเป็นเต้านิ่งรับนี้นะครับคอยเกี่ยวคอยโต้สวยงามครับอาวุธมวยของทางด้านพร้อมรบอ,อ้าวโอ้ต่อยทุกลูกทุกลูกพร้อมรบถ้ามีช่ยอย่าหลุดนี่อา้าดัดดดโยนเข้าไปอ้าแมา่ดีว่าไม่ถูกยอดอกเล่นกุบกนพุูงหอกไปแล้วนะครับตอนนี้ต้องเบียดให้เร็วแล้วนะครับทางด้านของฟ้ามีชัยนี่นะครับต่อยมัดตามออกแข้งแล้วก็ปล้ำใน เรียกว่าทําตามที่ทางด้านาทีมงาน,นสอนเลยนะครับยกนี้นี่เราใจแล้วนะครับเกมเปิดแล้วครับพร้อมรบก็ออกเน้นเ้นฟ้ามีใช้ก็ดับเครื่องจักมีมัดแท่งสายสวยครับเอาเข้าไกลไปเรื่อยติดไป้าเอ้าโดนอีกแม่กันถกไปเรื่อยนะครับพร้อมรบเอาโมาลูนี้สวยล็อกบนล็อกบนรมาการพิสูจน์แกะแย่เอามาสู้กันไหมเอาละครับล็อกตีไม่ได้นี่ก็ต้องแย่ก่อนนะครับมาดูกันนะครับว่าทางด้านของ ฟ้า,ฟ,าฟ้ามีชัยเกี่ยวขืนด้วยแทงขวาครับอ่าพร้อมลบโดนเตะเอียงไปเหมือนกันประสบดักแทงเข่าซ้ายครับทีมทำลายจังหวะไว้ด้วยครับวันนี้วันนี้มาบทพระเอกเลยนะครับเอา้าปังมัดสบายแทงมาเอาเลยว่าต่อฟ้ามีชัยนี่วงในเนี่ยได้เปรียบแน่นะครับแต่วงนอกนี่โอ้โหจัดจ,จ้านเหลือเกินนะครับทางด้านของพร้อมลบมีแท้งมีหมัดสลับแต่อย่ายุบอย่าย่นนะครับฟ้ามีชัยบอก เพราะว่า5้ายกเนี่ยฟ้ามีชัยมี5ยกแน่นอนเนาแล้วครับเริ่มจะขวางได้ขวางครับตีโอตีไม่ได้ก็ต้องแยกก่อนครับนี่แหละครับวัดกันเลยครับวงนอกกับวงในครับวงนอกพร้อมรบวงในฟ้ามีชัยมีหมัดด้วยครับหมัดขวาสวยครับขยับหาช่องอยู่ครับไม่พร้อมลบนี่ลอยหน้าลอยตาดักวงในจับได้จับได้ล็อกได้ตีชัดเจนไหมกรรมการที่สุดมเห็นว่าตีไม่ชัดเลยต้องแยกมาก่อนนะครับเดินอีกต้องเดินนะครับฟ้ามีชัย Oh ดูนะครับถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งนะครับของทางด้านพร้อมรบฟ้ามีไั่นี่เหตุการจะเบียดปล้ำไหนแต่ก็ยังเกาะได้ไม่ถนัดดูลีลาเยี่ยมเชิงโอ้โ oh หพร้อมรบเอาละครับฟ้ามีไั่ไม่สนเอาไทยความแข็งแกร่งเตะขวาแล้วก็ต่อยขวาตามสูตรเลยครับนี่นะครับโอ้เริ่มทำด้สวยๆยแล้วครับชุดนี้ของฟ้ามีชัยเบียดไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่4ครับจริงแล้วเนี่ยมวยไทยทุกยกสัมพันธ์หมดเอา มายกนี้ยก4พร้อมรบไม่เปิดฉากโจมตีก่อนเลยทีเดียวไม่ยอมถอยแล้วนะครับเอาละครับมีหมัดไปก่อนนะครับต่อยหมัดแล้วก็ออกแทงแล้วก็หนก็สู้ด้วยมานะครับตอนนี้ฟ้ามีชัยไม่เดินก็ออกมาเล่นจังหวะฝีมือโอ้ปล่อยให้ทางด้านของพร้อมรบนี่การก็เดินเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็พล้ำในสู้ครับกลับกันแล้วนะครับพร้อมรบนี่ถอยมาสายกยกนี้เดินฟ้ามีชัยเดินต้งต้นยกนี้มาตั้งรับบ้างครับมีหมัดอุ้ยโดนหมัดขวาเข้าไปครับยัดขึ้นไป โอ้นตีอ่ะแมมันมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกไอ้ายังตีได้หักเหลี่ยมมาเททิ้งไปเลยครับนี่นะครับโอ้าะลุนี้ชิงดำนะเลิกเออลบุูกนี้ทะชิงดำเลิกเลเอ้ามาสู้กันต่อยังไม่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 เท่าไรอ้าวมวยไทยต้องปล่อยห้ายกต้อง้าจะจะอาจจะอดกรรมการมากั้นซะก่อนเอาละครับทำได้ดีนะครับพร้อมรบในเวลาเดินก็ทำได้ดีเหมือนกัน ออกแข้งต่อยหมัดกล้ำในตีเข่าฟ้ามีชัยก็ไม่สนโต้ทุกดอกเอาานะครับตอนนี้โอ้ยเดินเบียดอย่างเดียวแล้วครับพร้อมรบดูวงในใครว่าไม่สู้ในนะครับยกนี้นี่ทำได้ดีนะครับวงในของทางด้านพร้อมรบโอ้โหเราใจเลยครับผัดกันรุกผัดกันรับทําได้ดีทั้งพร้อมรบแล้วก็ฟ้ามีชัยหมัดหมัดหมัดม่หุกสายหุกหมาตัดลําตัวอีกมีหุกบวกซอกเลยครับวงในวงในจับหม่าจับจับแล้วตีได้ทีหนึ่งครับมันใกล้เชือกไปนิดนึงนะมิงอ้าต้องสู้กันต่อ โอ้โหกรรมการวิสุทธิ์แกะแยกเชือกใหม่เอาพร้อมพรบยกนี้เดินแล้วตั้งหลักเดินต่อยลำตัวอา้าวนสู้ด้วยนะครับโอ้แต่ว่าไปพลาดเชือกพลาดไปพลาดมาเอ้าฟ้ามีชัยแกก็ตั้งโตตั้งโตตั้งโตตั้งตั้งตั้ง,งอา้าเตะมายาโดนเข่าวสวนแม่แกได้ทรงเลยครับฟ้ามีชัยเอาอยู่ตัวหนหยกิกพริก แม่เหตุคอมเมนต์ตีกรไปด้วยกันนะครับโอ้โหดูว่าทางด้านของพร้อมรบนี่ก็พยายามจะเดินเบียดนะครับฟาดแข้งแล้วก็ต่อยหมัดเอาเลยครับเข่าเป้านะครับไม่ใช่ไม่เข้าฟ้ามีชัยเองก็พยายามจะคอยดักแนละ้วแทงก็โต้คืนได้สวยๆเอาเลยครับโอ้โหเกมการชกตอนนี้ก็ถือว่ายังคู่ขี้สุสีกันเหลือเกินครับคู่นี้โอ้โหเราใจครับนี่แหละครับสมการรอคอยภาคที่สองครับหมัดมายัดเข่าคืนไปตั้งไว้กรรมการแยก โอ้โหเหนื่อยทั้ง3คนบนเวทีครับอา้าวมิเรียมมิเรียมปามมชัยตั้งหลกักตั้งหลกักพร้อมรบโจมโจมตีโจมตีเอ้าโดนโต้สวยแม่นายนายตีก็ติดเอ้าโ,โดนโต้อีกทีนึงเอาแพงเน็บไปเรื่อยนะครับมีทรงมีเหลี่ยมทีมน้ำเงินโอ้โหโบกกันหนุ่มมังกรดีมีแน่สิ้์เซยอีกหลายคนนะครับวิรพลนครหลวงปุระชาติก็มาด้วยเอา้าเอา้าหลุดอีกแม่หลุดโดนหมดยกสี่ไปเลย มวยไทยไฟเตอร์โดยคุณมิตรนครสุเมษซื่อสัตย์ตงกตด้วยนะครับ3นาทีสุดท้ายครับแดงเคยชนะมานะครับวันนี้จะออกหน้าไหนครับลุ้นกันครับเอาละครับมาดูกันนะครับยกนี้นะครับทางด้านของทีมงานทั้งคู่นี่บอกให้ขยันออกอาวุธนะครับอย่ารับเยอะมานะครับปล่อยตัวออกมาโอ้โหต่อยมาต่อยมาเป็นการใหญ่แล้วครับตัวนี้พร้อมรบโอ้โหเอ้าวงไนวงไนโอ้ยเอาละครับจะหักนะครับแต่ยังหักไม่ลงครับอ้าทำท่าได้นะครับแต่ว่าไป ยังยังไม่เป็นที่เป็นอันว่างั้นเถอะต้องเดินใหม่เดินใหม่ตั้งต้นมัดมัดพยัคมัดพยาคฆต้องหามัดดังๆมาหมัดหมัดชัดชัยมากหมัดช,าชาัดชัยหมัดช,าชาัดชัยชัดชัยพิเยคาเดมี่ต่อยตายต่อยไปเรื่อย,อย,อย,ยเอา้าโอ้โหเราใจครับนี่แหละครับทำไมภาคที่สองถึงต้องเกิดขึ้นครับเพราะออกอาวุธออาโดนตีนซ้ายไปก่อนวงในตีได้ไหมแหม่ย,ยังตีไม่ได้กรรมการแยกกรรมการวิสุทธ์วันนี้ออกแรงเยอะมากๆครับ ทางด้านของพร้อมรบเองนี่ก็พยายามรุกไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่นะครับทีมงานที่สั่งเดินอย่างเดียวต่อยเข้าไปเอาแลวครับโดนก็พยายามไม่โดนโอ้ยเอาแล้ครับความพิชัยฟวามพิชัยต้องโตนะครับรับไม่ได้นะครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับเอาเลยครับวงในเนี่ยตีไม่ได้ตรงแยกนครับเอาฟังต้องฟังเพลงของสุรพลล้เมึงเสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้โอ้ยต่อยเสียวไปเสียวมาเสียวมาเสียวไปแต่ไปติดวงในแล้วก็กอด คนลุนพร้อมลบก็ลุ้นให้ต่อยให้โดนนะครับคนเชียร์ฟ้ามีชัยก็ลุ้นให้ไม่โดนครับโดนไม่หมัดแมแต่ว่าเชียวไปเชียวมาแต่จังหวะสุดท้ายนี่แหละครับกดแขนไว้ก่อนเลยครับฟ้ามีชัยเอาละครับสนุกนะครับภาคสามนี้น่าจะเกิดขึ้นนะครับคู่นี้เพราะว่าสองภาคนี้ถือว่าโอ้โหเร้าใจเหลือเกินเอาละครับตอนนี้ดูว่าทางด้านของฟ้ามีชัยเนี่เริ่มจะมั่นใจหรือเปล่านะครับพร้อมลบเองนึงตรงพยายามนะครับเดินเบียดต่อยหมัด เอาแล้วเก่งก็มาเก่งก็ปั้นน่้เลยครับอ้า้ายไปเรื่อยแล้วก็เน็บไปตลอดออกไปหนังว่างหลังว่างผีไปไปิดเบรกไปด้วยกรอ,อกนั้นหมัดอ้าวตังนายแกก็ตั้งกำแพงโตวไว้เสร็จเรียบร้อยโอ้ย <ไป S 1> อวันนี้ผู้กองรันนะครับลุ้นอยู่ด้นยหมาสนาคา,อารอ้าวลุ้นลุ้นลุ้นสบายใจว่าง,งั้นเถอะอ้าวพอเอพอบิไปโอ้ามีฮีรันมุ่นเป็นนิดด้วยนะ ยังประมาทไม่ได้นะครับแม้ว่าฟ้ามีชัยนี่ดูจังหวะสุดท้ายก็จังหวะจับจังหวะล็อกนี่ทําได้ดีครับแต่ว่าหมัดของพร้อมรบนี่ชวัดเฉียงแบบเฉียวไปเฉียวมายังไม่โดนจุดโฟกัสแบบเต็มๆนะครับพร้อมที่จะเดินเบียดเดินต่อยตลอดครับไม่มีท้อครับเอาเลยครับฟ้ามีชัยโอ้โอ้ยโดนเลยครับไม่ใชมไ่โดนมาเลยครับชุดเลือกสุดท้ายหรือเปล่าครับโอ้มาโดนกระตุกเหยี่มล้มลงไปอีกครับนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับฟ้ามีชัยก็ ถือว่าทำได้ดีครับโอ้สุดๆเลยครับภาคที่2ครับพร้อมลบกับฟ้ามีชัยดับลันสลักขามหมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับถือว่าทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับทั้งคู่ยกหนึ่งยกสอาจจะยังไม่มีอะไรมากมายครับแต่ว่า3-4-5นี่เราต้องให้5ดาวเลยครับคู่นี้กรรมการรวบโลมาคะแนนนะครับกรรมการวิสุทครับ ใบที่2ครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับหนังม้วนใหม่ครับฟ้ามีชัยดับรังสารคามครับก็ล้างตาได้สำเร็จน,นะครับ